ด่วนสามีนางเอกดังร่วมเฟรมภาพรวมพลคนทำเว็บพนัน อยู่ในช่วงที่ตำรวจลุยกวาดล้างปราบปรามเว็บพนันออนไลน์ครับเริ่มตั้งแต่ตำรวจเข้าจับกุมอดีตนางเอกละครจักรๆวงศ์ๆอย่างแยม ธมลพรรณ์พร้อมกับสามีฐานเปิดเว็บพนันออนไลน์และเว็บลามกอนาจารต่อมานั้นครับดาราสาวอย่างดิว อริสราก็ได้ออกมาเปิดโปงพี่น้อง 4 บอใบไม้ทำเว็บพนันออนไลน์จนนำมาสู่การออกหมายจับเบนซ์ เดม่อนที่ถูกกล่าวหาเชื่อมโยงกับเว็บพนันมาเก๊า 888 แถมเรื่องนี้นั้นครับยังดูลุกลามไปถึงสารวัตรซัวอีกตำรวจที่โดนแฉอยู่เบื้องหลังเว็บพนันผิดกฎหมาย และลามไปถึงนายพลตำรวจอักษรย่อจอจานอีกด้วย ล่าสุดนั้นเพจเหยื่อโพสต์ภาพรวมพลคนทำเว็บพนัน โดยเป็นภาพภายในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งและมีบุคคลที่มีชื่อเสียงมาร่วมงานพร้อมร่วมถ่ายภาพนี้ด้วยกันเป็นหมู่โดยเพจดังกล่าวนั้นให้ข้อมูลอ้างด้วยว่าในภาพมีคนดังมากมาย ในจำนวนนี้มีสามีของแยม ธมลพรรณ์ร่วมถ่ายภาพอยู่ด้วย นอกจากนี้ในภาพนั้นก็ยังปรากฏคนที่ร่วมเฟรมเป็นสามีของนางเอกดังพร้อมกับให้ข้อมูลอ้างว่าทำเว็บระดับหัวหัวอีกทั้งยังมี1 ใน 4ของพี่น้องบอใบไม้มาร่วมถ่ายภาพด้วยที่สำคัญนั้นยังมีนายพลตำรวจคนดังร่วมถ่ายรูปกับคนกลุ่มนี้ด้วยและระบุว่าตำรวจท่านนี้เป็นคนดี ไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนี้ครับแทค ภรัณยูช็อกเลยหลังได้ข้อมูลดาราสาวออ่างโยงเว็บพนันลั่นไม่จริงใช่ไหม วันนี้ครับแท็คภรัณยูนั้นออกมาโพสต์สะเทือนวงการอีกแล้วข้อความถึงดาราสาวอักษรย่อออ่างหลังได้ข้อมูลไปโยงกับเว็บพนันพร้อมกับทำเอาตกใจว่า ไม่จริงใช่ไหมน้องมีคนส่งมาดาราสาวออ่างกับเว็บพนัน อันนี้ใครมีข้อมูลบ้างตกใจเลยงงเลยด้านแฟนคลับชาวเน็ตก็แห่ถามกันแบบรัวๆพร้อมกับอยากรู้ว่าออ่างคือใครอาทิเข้ามาถามว่าใครอีกคะคุณพ่อออ่างไหนอีกอะพ่อตกใจเลยค่ะพ่อหนูไม่ได้พักขอบตากันเลยนะคะช่วงนี้ออ่างไหนอีกออ่างไหนอยากกินเผือกขึ้นมาทันทีใครนะตกข่าวไม่ได้พักเลยต่อมเผือกเนี่ยเป็นต้นงานนี้ก็คงต้องมาติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับว่าสิ่งที่หนุ่มแท็คภรัณยูโพสต์นั้นจะเป็นดาราท่านใดหรืออักษรย่อออ่างตัวนี้หวยจะไปออกที่ดาราท่านไหน อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถกดติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเราตลอด 24 ชั่วโมงกันได้เลยนะครับอย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ